ดีอ่ะแต่เหนื่อยหน่อยเพราะว่าคนมันน้อยใช่ไหม เออก็น่าจะดีกว่ามันอื่นด้วยมั้งใช่ไหม เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้วงมันน้อยก็มีอะไรก็รันขึ้นไปเลยต่อไปถ้ามันแบบไม่ได้ก็ลองโคกับพี่ๆเขาดู
โอเคครับงั้นก็ต่อไปฝ่ายทะเบียนครับฝ่ายนี้หนัก
ไปนะ
หนักมาก
เรียนก็มันก็ไม่มีปัญหาอะไรมากหรอกส่วนใหญ่มันก็เป็นปัญหาเดิมๆอ่ะคือคนมันมาไม่ครบมันก็รอกันแถวๆโต๊ะแล้วมันจะออตรงโต๊ะกูรอตรงหน้าวงอื่นก็มามันจะโอเคทำงานกันได้เพราะวงมันน้อยอาจจะมีวงช้ามั่ง เราโทรตามเลยนะ
เฮ้ยแล้วที่ตัดสินไป
ไม่ได้ตัดสิทธิ์แต่เขาสละสิทธิ์
ค่ะตัดสินเลยไม่เอาเลย
เขาสละสิทธิ์มาก่อนแล้ว
สละสิทธิ์วันนี้หรือสละสิทธิ์
ไม่รู้เห็น
นานแล้วก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้ส่งแผ่นไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ติดต่อเขาก็เลยเรียกว่าสละสิทธิ์เลยเขาก็เลยไม่เต้นเลย
คือเขาก็นั่นแหละสละสิทธิ์ไปแล้วบางวงมันไม่มาเราก็เลยไม่รู้จะทำยังไง เราตรงๆเราก็อยากดู ก็เลยเปิดไปสมัครดูโทรตามแม่งเลย นั่นแหละ โทรตามไป
เป็นไงบ้าง
น้อง เร็วๆแข่งแล้ว แข่งแล้วแข่งแล้ววงแรกขึ้นแล้วอ๋อค่ะค่ะพี่ค่ะค่ะค่ะ
ประกาศข้างล่างก็ไม่มีใครสนใจแต่พอยังไม่ประกาศแล้ววิ่งมาเต็มเลย
ใช่คือแบบ พอมาปุ๊บโหมันวิ่งส้นสูงจะหักโหฉันจะเสียส้นสูงมัน
แต่ที่แต่งคือหน้าที่คือทำไม่ได้แต่ว่าถามว่าทำไมไม่ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบดูน้องข้างหน้า
แต่คือดูน้องอ่ะวันนี้ทำโอเค work วันนี้ไล่ลงมาเป๊ะมากแบบไม่มีป้ายออกน้องออกเลย เออคือเราโตแล้วคือปัญหามากๆเลยคือม.6
ใช่
ไม่ฟังอะไรเลยค่ะ
ว่าอยาก วิ่งหลังเวทีเนี้ย ไม่มีใครวิ่งค่ะ EOS เอาไว้เอาแล้วกู
คือ
ก็ได้
โทษนะครับคือผมกำลังจะวิ่งไปบอกตุ๊กเดี๋ยวกูวิ่งให้มึงไปแล้วกูจับตูนมึงไม่ทันเลยคือแบบ
ไม่มึงเข้ามาตอนกูเดินไปตรงนู้นแล้วกูก็เลยวิ่งมาบอกแท็กกลับมาเฮ้ยได้แต่ไม้มีไม้ลอยตัวเดียวนะวิ่งกลับไปเฮ้ยได้แต่ไม้ลอยตัวเดียวอ่ะเฮ้ยชีสมึงจะเอากี่ตัวสองไม้สองไม้เอาโอ้ยเหี้ยวิ่งกลับไป
คือพี่บอกทุกคนแล้วว่าให้หาซิมมันดูคอมาว่าพี่โทร
ทำไมต้องฟิล์มมาดูคอแล้วคนอื่นโทรฟรีป่ะล่ะมึง
ก็กูโทรหามึงทุกคนเลยไง
แล้วเวลาคนอื่นติดต่อมึงเลย
สายเลย
วางไง
ประชุมสาย
ก็มาทูสายไว้ไง
สายออน
เออเต่าอ่ะคือเต่าลงไปอยู่ข้างล่างตอนแรกคือจับคนไปคือว่าคือจับคนลงไปหลายคนแต่ว่ามันเหลือเต่าคนเดียว
ใช่
นัดตามลงไปช่วยแล้ว ตอนสาย
คือนัดตามลงไปช่วยนะก็ตามแล้วนะก็วิ่งไปวิ่งมาคืองานอ่ะถ้าเกิดมันตามลงไปช่วยก็ควรที่อยากจะช่วยนานๆ
ก็ส่วนว่าข้างบนมันก็ไม่มีเหมือนกัน ไม่มีคนเลย
ที่ตอนหนักอ่ะพี่มีพี่เนยกับพี่พลอยใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพี่เขาอ่ะพี่เขาจะขึ้นไปคุมอยู่ตรงเนี้ยตรงก่อนกว่าจะเข้ามาเขา
เดี๋ยวกูรู้รับเดี๋ยวกูรับให้เดี๋ยวกูรู้ให้เพราะมันไม่ยากหรอกเพราะคือก็ไม่มีอะไรแล้วนอกจากจะยกของเก็บของถูกไหม ก็เลยรับมาก็ดูให้ก็ดูได้ก็เหลืออยู่สองคนเองนั้นกับไอ้เต่าเพราะที่เหลือต้องดูแลกล่องวง
แล้วกว่าไอ้นัทจะลงมาช่วยผมก็โอ้ใกล้เสร็จแล้ว
ไม่แต่พอนัทเคลียร์พวกนี้พวกที่นั่งเสร็จแล้วนัทก็ลงมาอยู่นานอยู่นะ
พอลงมาถึงปุ๊บมันก็มีอะไรเคลียร์แล้วเลย
ก็คือตำแหน่งที่วางวันนี้คือตำแหน่งมันไม่ค่อย work ก็คือเราวางตำแหน่งผิดอีกแล้วอ่ะอย่างคนมันยากเว้ยแต่ฝ่ายพวกนี้ก็คือฝ่ายดูแลทั่วไปมันสามารถที่จะเปลี่ยน convert ได้ตลอดเวลาถูกไหม
convert แปลว่าคู่
เออนั่นแหละมันสามารถเปลี่ยน เออยี่ห้อรองเท้า เออนั่นแหละ มันควรมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ไม่อยากให้เปลี่ยนฝ่ายทะเบียนเพราะฝ่าย
เพราะว่าตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งของตรงนี้ยากแล้วต้องเป๊ะ ต้องเป๊ะต้องจัดว่าจำว่าวงนี้มีกี่คนวงนี้ส่งขึ้นไปหรือยังวงนั้น
เดี๋ยวก่อนจากรายชื่อ staff ที่เรามีทั้งหมดพรุ่งนี้มีใครอยู่บ้าง
ผมอยู่แน่
ๆต้องอยู่ละ
เต่าไงไอ้เต่าเขียนเร็ว
มาแทน
เต่าได้ป่ะ
เต่าเขียนเร็วแต่ว่าเละ
นัททิวไม่มีเสียงไม่เอา
เอาไอ้เต่าได้ป่ะ
เขียนเร็วแต่ไม่เรียบร้อย
ง่ายๆคือตามองแล้วสามารถเขียนได้ ตามองอย่าง
ตรงไม่ตรงไอ้
คือมันเบี้ยวก็คือมันเบี้ยวนิดหน่อย
คือพี่มันจะพูด
แต่มันรวดเร็ว
เรื่องใหญ่ก็มันคิด
แต่ speed
คือเอาอ่านรู้เรื่องเลย
ก็พอดูถ่ายได้
ไม่
เราสามารถทำอะไรได้บ้าง
เอาตัวสำรองไปก่อนเดี๋ยวเราลงไปช่วย ตอนแรกไม่มีคนอ่ะเมื่อวันเราก็ลงไปช่วย
งั้นเอาไอ้เต่า
เอาเต่าไว้ก่อน
เต่าพรุ่งนี้ลงมาช่วยพี่
ภูมิ เราคือข้างล่างอ่ะ ขอสองคน ไว้ก่อนไม่ได้ช่วยตุ๊กกับช่วยน้องนั่นนะ
มีเขา
ให้คอยกลับให้ยังเป็นระเบียบอ่ะ ให้คัดขึ้นเพราะวันนี้แบบพลาดเยอะตรงนี้ขอติด ใครรู้เข้ามางงมากเลย
เออใช่การคนตรงนี้ด้วย
คือไม่ถึงตรงนู้นเลยอ่ะมาได้ไงอ่ะเก่งอ่ะเก่ง
คือวันนี้ที่คิดได้ก็คือตัวมันปิดประตูด้วยความที่ประตูนี้มันพังก็เลยคิดว่าเราเอาประตูเหล็กไปปิดมันก็จะขึ้นไม่ได้กูเลยปิดแม่งแต่ข้างล่างเลย คือแบบคือไม่ถึงว่า ไม่เดี๋ยวคือไม่ถึงว่าเราเห็นเราความจริงแล้วทำแบบนี้แต่วันแรกนะด้วยความ
ประตูก็ไปพังใช่ไหม
ประตู
ไม่เห็นโลงศพไม่หลังจ้า
ไม่คือเราอาจจะประเมินประมาทไปหน่อยก็ได้
มันเรียกว่าอยู่ใน impact ไง
เพราะว่าเราไม่คิดว่าน้องจะทำ
ก็คือตุ๊กต้องบอกคุณด้วยว่า
ก็คือถ้ารับลงทะเบียนวงแรกเสร็จแล้วอ่ะจะโทรขึ้นไปบอก
คือไม่เอาวงแรกเอาสักอย่างน้อย3วงเสร็จแล้วผมโทรบอก
สองก็ได้
ตุ๊กก่อนเวลาที่ตุ๊กจะพร้อมที่จะลงทะเบียนคือ
ว่านะ
ประมาณ
มึงมาถึงอ่ะมึงลงเลย staff อ่ะเอามันขึ้นมาข้างบนไม่ต้องมาลงข้างล่างถ้าลงข้างล่างเลยเดี๋ยวมันวุ่น
เพราะประตูตรงนั้นล็อกไปแล้ว
คือดึงมาเลยดึงเอาไปวางข้างหลังเลยจดทีละคนแล้วมาแล้วรับเลยไม่ต้องรอให้พร้อมกัน ถ้าเพราะว่าไม่งั้นถ้ารอพร้อมกันอ่ะ แม่งแบบเหมือนกับต้องรอป้ายเพื่อจะทำงาน ใช่ปะ คือมันใครมาก่อนใครถือป้าย staff อยู่โดนเลยเอาเลยตรงเนี้ย นักแสดงอ่ะมันจะคอยออดูใช่ไหม แล้วด้วยความเห็นใจถ้าเราไม่ใช่ดิถ้าเราเป็นนักแสดงเองอ่ะเราก็อยากดูแล้วเราถ้าเป็นเราจริงๆเราก็สงสารตัวเองด้วย มีไว้ยืนดูไง
ยืนเรียงทำไมวะ
แค่นี้คนก็เลยพอนั่งนะ
ต่อให้ทำคือ
ข้างหน้ามันแบบตรงแบบเกือบหลังสุดอะมันชอบยืนยืนกันอะคนข้างหลังก็มองไม่เห็นคนข้างหลังก็บ่น
ก็ไม่รู้นั่นคือปัญหาของคุณ ไม่ใช่ปัญหาของคนดู
งั้นพรุ่งนี้เราจะลองดูเป็นวันแรกโอเคปะ
ลองนี่เลยกั้นยาวเลย เป็นล็อกปึ๊กปึ๊กปึ๊กอย่างนี้เลย
ตรงนั้นล็อก
แล้วให้นักแสดงดูตรงนั้นไปเลย ให้มันนั่งดูไปเลย และห้ามลุก คุณลุก คุณก็ไม่ต้องเข้าแล้ว
ก็ลงเลยได้ลงเลย
แล้วคือตรงเนี้ยเอาเก้าอี้กั้นเลยปิดแม่งหมดเลย
ถ้าเกิดค่ำแล้วห้ามเข้ากลับมา
คือปิดเลยเข้าใจปะ
ชี้แจงก่อน
เพราะว่าพอปิดปุ๊บมันก็จะนั่งนั้นไม่ได้นั่งนั้นไม่ได้ปุ๊บมันก็ถ่ายรูปไม่ได้ มันก็จะไม่วุ่นวายกันเอาเก้าอี้เข้ามาในตัวนี้นะในตัวโต๊ะ
โอเคโอเค
แล้วก็ตั้งแบบเอาผนังอะปึ๊บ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 
ได้
ให้มันนั่งอิง
สวัสดิการเดือดร้อน
ทีนี้
ยกยกด้วย
คนพวกเนี้ยเราก็ลดลงจริงๆอ่ะ
คือพอ
ไปรอดมาที่คิดเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยคือเราต้องคิดประเมินด้วยว่าเราสามารถที่จะทำงานได้ไหม
ไปลองข้างล่างเฮ้ยอย่างนึงอย่างนึง
ตายไหมนั่น เดี๋ยว
เหมือนปั๊มเช็ค
ใครทับต่อพี่เต้กระโดดทับปะเนี่ย
ไม่ได้กระโดด
คำสั่งทำงานออกมา คนเยอะ พอมันทำงานจริง
หายหมด
หายหมด30กว่าคนเหลือ10กว่าคน
โอเค
ไอคนทำงานก็ทำงานไปสิ
มันก็คือมันต้องหาวิธีการแก้ปัญหา
มีเรื่องหนึ่งเราเพิ่งจะไปสืบรู้มา
ว่า
ทุกคนฟังหน่อยนะครับ ผมขอสอบถามวิทย์คณิตที่อยู่ในนี้ทั้งหมดทุกคนว่าวันสัปดาห์หน้า คุณจะอยู่หรือคุณจะไปงานวิทยาศาสตร์
มันไปทุกคน
มีคะแนน
ม.6 ไม่ได้ไปใช่ไหม
ผมว่า6ข้าม
เพราะฉะนั้นม.5
เฮ้ยอาทิตย์หลังจากอาทิตย์หน้าเหรอ
ไม่อาทิตย์หน้านี่เลย จันทร์กับอังคารนี้
8 9
จันทร์กับอังคารที่จะถึงนี้
วันที่8เลย
วันจันทร์วันเดียวใช่ไหม
เล่นข้างล่างไว้อย่างเดียวเลย
เพราะฉะนั้นเฮดแต่ละคนครับวันจันทร์เตรียมตัว
มีอะไรมาไหม
ตายสวัสดิการไปหมดเลยค่ะ
สวัสดิการหายเกลี้ยง
สวัสดิการหายเกลี้ยงเลยค่ะตายแล้วกูชีวิต
เหลือบาสเหลือบาสเหลือบาสห้อง8เหลือบาสห้อง8อยู่ แล้วก็ฝ่ายทะเบียน ฝ่ายทะเบียนไม่มีวิทย์แล้ว ดีใจด้วย
เฮ้ยสวัสดิการหาย
ฝ่าย